แจกกระดาษทิชชู่เช็ดกันตรงนี้ก็เช็ดเลย อยู่กับผมง่ายๆครับ ชิวๆสบายๆไม่ต้องซีลงซีเรียสอะไรนะฮะ อยากทำอะไรก็ได้ตามสบายเลย ขออย่างเดียวอย่าขึ้นมาแย่งไมค์ผมก็พอ โอเคไหม โอเคนะ แล้วก็อย่าตีกันด้วยนะ รักกันนะครับ อ่ะ ขยับจังหวะขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ บทเพลงนี้ครับของพี่การนะครับมา หล่นมาจากฟ้าหรือไร จะงามอะไรปานนี้ นางฟ้ายังเดินหลบหนีไม่กล้าเทียบรัศมีลองคิดดูสิเธอสวยแค่ไหน เธอทำให้ใจฉันสั่น ถ้าได้รักกันคงดีมากมาย ไม่รู้ว่าบุญชาตินี้ต้องหอบออกมาแค่ไหน ฉันจึงจะได้เป็นแฟนกับเธอ จะเออเออเออจะเออเออเอยหลับฝันละเมอแม่นอนยังเผลอเห็นหน้า มาวัดอย่างเรามีสิทธิ์ไหมนะ จะได้นางฟ้าลงมาแนบกาย สองแก้มจะไม่ยอมแบ่งให้ใครหอมยุ่งยังไม่มีสิทธิ์ตอมจะคอยถนอมนางกาห่วงไข่ เมื่ออุ่นปีนี้จะโอบสองแขนจะกอดเธอนุ่มๆไม่ให้ไปเพ้อกอดใคร ถ้าได้รักเธอแลกด้วยชีวิตฉันยอมตาย หากมีคาถาจะเสกให้เธอรักฉันจนตาย ที่ห้องหัวใจฉันจะล็อกไว้ห้ามใครเข้ามา ชะเอิงเออชะเอิงเอยหลับฝันละเมอแม่นอนยังเผลอเห็นหน้า มาวัดอย่างเรามีสิทธิ์ไหมนา จะได้นางฟ้าลงมาแนบกาย สองแก้มจะไม่ยอมแบ่งให้ใครหอมยุ่งยังไม่มีสิทธิ์ ตอบจะคอยถนอมนางกาวไข่ เนื้ออุ่นๆพี่นี้จะโอบสองแขนจะกอดเธอแน่นๆไม่ให้ไปเพลินกอดใคร ถ้าได้รักเธอแลกด้วยชีวิตฉันยอมตายหากมีคาถาจะเสกให้เธอรักฉันจนตายสี่ห้องหัวใจ สองแก้มจะไม่ยอมแบ่งให้ใครหอมยุ่งยังไม่มีสิทธิ์ตอบจะคอยถนอมนางกาห่วงไข่ เนื้ออุ่นๆพี่นี้จะโอบสองแขนจะกอดเธอแน่นๆไม่ให้ไปเพลินกอดใคร ถ้าได้รักเธอแลกด้วยชีวิตฉันยอมตายหากมีคาถาจะเสกให้เธอรักฉันจนตายสี่ห้องหัวใจฉันจะล็อกไว้ห้ามใครเข้า มา จะเสกให้น้องรักฉันจนตายสี่ห้องหัวใจ ฉันจะล็อกไว้ ห้ามใครเข้า มา
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสองขอไข่ชกเชอสี่แปด กรุณาไปที่รถของท่านด่วนค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะว่าไงคุณแม่อ่ะขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ระวังคุณแม่ ขอบคุณจ้า ใครแรกผมฮะ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวไออยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเข้าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง อ่ะพี่เองแล้วก็งานหนักหนุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่าขอบคุณครับอยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไว้เปลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดอาจจะไม่บ่นในรำคาญมาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้านหากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลมาเจ็บป่วยครั้นจะได้มาช่วยรักษาจับมือแทนบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวไออยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดชีวามาสิมามาเป็นพ่อแบบเดียวกัน ขอบคุณครับ ฮะ รักคุณพูดเดียว มาสิมา มาสิมา มาสิควันตา มาเป็นแม่บ้านอ้าวหาก มีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวใจเรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวไออยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนได้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาที่มามามาเป็นทองแผ่นเดียวกันขอบคุณจ้า ขอบคุณครับโอ้โอ้ระวังลูกระวังลูก โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ร้องเพลงท่ามกลางสายฝนร้องเพลงท่ามกลางสาย